พระ ไม่ว่าจะครั้งใดการหล่อองค์พระ
นี่นะครับก็เริ่มแล้วนะครับอ่า
พระพุทธรูปนะซึ่งเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เริ่มพิธีนะครับ บวงสรวงนะครับเนาะ
เทวดาจะได้มาร่วมอนุโมทนาในการหล่อองค์พระเพื่อความเขตขลังศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นญาติโยมณบัดนี้เป็นพิธีอันสำคัญ จึงใคร่ขอเรียนท่านเจ้าอาวาสได้จุดเทียนพร้อมกับท่านเจ้าภาพได้มาจุดธูปร้อยแปดดอก เรียนท่านเจ้าอาวาสจ้ะ จุดจุดเทียนจ้ะ เจ้าภาพขอเจ้าภาพได้มาจุดธูปท่านนายอำเภอด้วยจ้ะจุดธูปร้อยแปด ขอท่านโยมประนมมือเด้อท่านเจ้าอาวาสจะได้จุดเทียนแล้วเพื่อความสว่างไสว เพื่อไกลท่านยังเสด็จมาที่นี่องค์พระปฐมมุตเมืองโยม โอ้มาที่นี่ได้ยังไงมาด้วยอิทธิปาฏิหาริย์โยม อยู่ไกลแสนไกล แล้วญาติโยมก็มาร่วมกันมากวันนี้เราได้ทำพลีกรรมห้าอย่างโยม เทพาอารักษ์ตลอดจนบุรพาจารย์อดีตเจ้าอาวาสอดีตปู่ย่ากันนะโยม เอาธูปกัน เจริญพรเลยโยมเข้าไปจุดธูปแจกกันเลยโยมจุดแล้วก็แจกผู้ใหญ่เอาธูปแจกจุดให้ท่านนายอำเภอจุดให้ท่านนายอำเภอด้วยจ้ะ เอาจุดจ้ะท่านท่านประธาน ท่านประธานหล่อพระเจริญพรโยม
นี่นะครับบรรยากาศนะครับเอฟ
จุดธูปจ้ะ
ซี
อธิษฐานนะโยมนะ อธิษฐานที่เมื่อหล่อองค์พระแล้วขอให้ฟ้าฝนทาตกต้องตามฤดูกาลให้อุดมสมบูรณ์จ้ะให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่คณะสงฆ์วัดกกตูมแล้วก็คณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารเพราะว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระประจำจังหวัดมุกดาหารด้วย ทราบข่าวว่าจังหวัดละหนึ่งองค์นะจังหวัดละหนึ่งองค์ สำหรับจังหวัดมุกดาหารเราท่านเสด็จมาประดิษฐานที่วัดกกตูม ถือว่าเป็นนิมิตหมายให้กับวัดนี้กับพี่น้องบ้านนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้ด้วย ญาติโยมเอาจุดแล้วก็ปักตรงที่เครื่องบวงสรวงปักตรงไหนก็ได้โยมร่มเย็นเป็นสุขแก่คณะสงฆ์แก่พี่น้องญาติโยมผู้มากราบมาว่ามากราบพระสงฆ์องค์เณรก็มากราบเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็มากราบมานมัสการถือเป็นบุญแก่ดงหลวงจ้ะ
มาเป็นแต่ถ่ายรูปผู้ใหญ่ก็
ญาติโยม ขอขอแค่ตัวแทนที่ออกมานี่ก็พอนะโยมเด้อจุดปักเลยปักตรงไหนก็ได้ ขอสามตัวตรงๆก็ดีนะโยมเนาะ เอาสามตัวหรือถ้าโชคดีหน่อยก็เอาหกตัวเลย พระมุดเมืองอำนวยการสร้างอจจอาจารย์ อาจารย์จิ๊บและคณะ จัดหาทุนสองร้อยสิบเก้าจังหวัดมุกดาหารบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ดินศาลหลักเมืองเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด น้ำมงคลศักดิ์สิทธิ์เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดสร้างถวายบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอพุทธบารมีโปรดสำแดงปาฏิหาริย์ขอสัพพะ ตีคล้องให้หน่อยสามที เทวดาจะมาแล้ว เอาโยมตั้งใจนะ อุกาสะวันทิตวา อาจริยังปังมนุษสานัง โพโตเทวสังคายโย สหัสสะเทวสังคาจะ สัพเพอินทาปมะนานายัง สันติเทวตาสิบนี้สิบนิ้วข้ายอไหว้คุณพระยาคา
นี่คือช่วงตักนะครับช่วงตักของพระพุทธรูปนะครับ
นาคราช
ที่จะปั้นนะครับเนาะ
อาบายตาเทวาทุกองค์
อันนี้จะเป็นช่วง
ข้าน้อยขอสมาขอที่จะตั้งองค์พระปฏิมา
ช่วงตักนะครับ ช่วงท่อนล่างของพระพุทธรูปนะครับนี่เอฟซี
ทุกสิ่ง ขอที่จะตั้งพระสัมปติสะเมตตนาคราเชนะยะถาปิสะโก นะโมตัสสะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ ปริตวานเมตังสเมตตาภะทันตังอวิกิตาจิตตาปริตังพยัมภะทันตาวันทิตวาอาจาริยะปาทังเมตตกาลิยะสัพพินทยายังสัพพะโทสังวินัสสันติสิริเทพะเวยาวิโยพยามังมหิสุ วสังวิภะเทเวสัมโพธิปยะสังวะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือเทพเจ้าได้ได้ทรงเสด็จสีทาผู้เป็นธรรม
ด้าน
อาญาต
บนรถนี้นะครับอ่ารถ
ซึ่งได้ปฏิบัติเพื่อบรรลุถึงแดนเกษมด้วยเดชะบารม
เคนนะครับเนาะ หรือรถเฮียบนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนขององค์
ี ที่ท่านเจ้าภาพและท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านกกตูมบูชาพระรัตนตรัยขออุปอันตราย
พระพุทธรูปนะครับ ข้างบนนี้เนาะ เดี๋ยวอพอเสร็จประลัมพิธีเสร็จอะไรต่างๆ ก็จะยกแล้วก็จะทำการประกอบ
อันมิพึงปรารถนาทั้งปวงจงสูญหายประสบใสแต่สิ่งอันน่าปรารถนาพึงใจ
ประกอบร่างว่างั้นเถอะร่างองค์พระนะครับนี่ อยู่บนรถนี้นะครับ
และความสุขจงรับไปด้วยวิธีแห่งพิธีกรรมอันบรรดาปวงข้าได้จัดหาเตรียมไว้ด้วยการได้ด้วยเทศและด้วยการฟังพระสัทธรรมและโปรดอนุโมทนาสาธุไปใช้ขอพึงได้ดังปรารถนา และทราบความประสงค์ของข้าผู้เป็นเจ้าภาพทั้งมวลในส่วนดีจงสำเร็จ จงสำเร็จ อุปันอันตรายในที่ทุกสถานประสบความสุขสำราญปีทุกสถานทั่วอมรขันธ์สัพพะอนันตจักรวาลผู้พบกาขาดดำเนินเหินหามสถานนักขอพรเทพจุฬาลักษณ์ของสัง อายันตุภูมิเทวังนามามิข้าพเจ้า ควรสมสิทธิ์โสคันธชาจันปุมาราติการเป็นรมณียสถานพิเศษขอเชิญเทเวศอย่าละเลยเชิญรับสังเวย วาระดีที่ปลอดปลูกเชิญภูมิไทยที่บดีเสด็จจรขึ้นสถิตยังอาจวิจิตรโอราชพร้อมด้วย
นี่เขาบอกว่าชัดใครเอาแป้งมาถูเนี่ย
สุจริตในทวารด้วยยวดยานพาหะ
อ๋อ
กลพันบริโภคสมภาระประโยชน์อันยับยั้งตั้งอยู่ณที่นี้ไทยเชิญภูมิไทยกรุณาถือเอาเป็นภาระขอให้พระองค์จงกลับออกไปเสียให้ห่างไกลจากเขตนี้ตลอดจนในกล่าวนี้จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จขอเจริญสุขทุกความสำราญทุกอริยบททุกการทุกเมื่อเพื่อภูมิเทพิสงสู่ที่พึ่ง ธนพร
นี่นะครับเอฟซีก็
จงเจริญสมหวังและบรรลุดังปรารถนาทั้งโลกาการแผ่วพานไม่ให้เกิดการเดือดร้อน
เป็นพิธีการนะครับต่างๆนะครับเนาะที่ อ่า
สถาพรสุขทุกเมื่อทุกเมื่อเทิน
เกี่ยวกับอ่า พระหมุดเมืองนะครับเนาะ
ต่อไปญาติโยมตั้งใจเด้อท่านจะให้พรแล้วสมคิดใจปรารถนาสิ่งใด
อ่า ก็จะมีการสวด อีกทีหนึ่งนะครับ
ก็จะได้สมความปรารถนา
เนาะ อันนี้ก็เป็นการอ่า
สิริ โลเมขอเดชพระภูมิเทวา
เป็นการทำพิธีนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มามากมายนะครับเอฟซีเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่มามากมายมา
ซึ่งรักษาที่นี้ รับพรจากเจ้าเมืองพาลี ขอให้วัฒนาสู่สุขแก่ท่านเจ้าบ้าน
ทำให้เราได้เห็นว่า อ่านี่มันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่
เจ้าการเจ้างาน เจ้าบ้านให้มั่งคั่งมั่งมีเงินทองทรัพย์พัสดุข้าวของมีนองเนืองทั้งวัตถาอลังการทุกสรรพสิ่ง
ของจังหวัดเลยนะครับเพราะว่า หนึ่ง หนึ่งรูปนะก็คือหนึ่งจังหวัดนั่นเองนะครับอ่า
ทั้งอุปโภคบริโภครักษาจงเจริญวัฒนาในที่นี้อายุสำคัญเท่าพร้อมพงเผ่าบริวาร
นะ ก็ ตำบลกกตูมนะครับนะ หมู่นะ
บุตรหลานเหลนลือบรรลือสาธุชน
หรือตำบลแล้วกันนะครับตำบลกกตูมก็ได้อ่า
ต้องสรรเสริญโสทิชยชยมังคละสิทธิภวันตุเต
ได้สิทธิ์นะครับที่
สิทธิกิจจังกิจจานุกิจซึ่งมีคณะท่านเจ้าภาพบำเพ็ญกรณีพิธีงาน
อ่า นำพระพุทธรูปหมุดเมืองนะครับได้ลงมาประดิษฐานนะครับณ
หล่อองค์พระประธานจงสิทธิสงอย่าค้างอย่าขาดข้องแรมนานเลยนาม
ตำบลกกตูมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีอย่างมากนะครับ
สิทธิกำลังการงานประดุงเพื่อบำรุงรักษาอย่าเลิกอย่าเลยรา
ที่จะได้เป็น อ่า เป็นที่สักการะนะครับของ
ขอให้สมประสงค์เทินเลยลาสิทธิอริยตถาคโตพระสันเพชรเสด็จนอนวิตกฉันใดปลอดภัยประสบการณ์
ชาว ตำบลกกตูมหรือ ตำบลใกล้เคียงหรืออำเภอนะครับ
ขอให้ท่านเจ้างานท่านเจ้าภาพ
เพราะว่าหนึ่ง
บ้านแก้วภัยพันธ์
หนึ่งจังหวัดนะจะมีหนึ่งองค์นะครับก็ถือว่าอันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะเอฟซี
สัพพันภัยการสิทธิลาโภนิรันตา จึงได้ลาภสุขสันจงนิรันดร์หลั่งล้น
นะได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่
อย่างหนึ่งนาทีผ่านพ้นอสงไขยอสูรเลยลา
ได้ อ่าได้รับเลือกนะครับได้รับเลือก
โทจโยนิจังเดชอำนาจแผ่ทั้งสอง
มา อ่าเอาพระหมุดเมืองได้มาประดิษฐาน
อริยอสองหางจงมีชัยชนะทุกฝ่าแผ่นดิน
ที่นี่นะครับเนาะก็ถือว่าเป็น
แลนำ
อะไรที่ดี
สัพพสิทธิภวันตุโกขอสัพพะ
มากๆเลยนะครับ คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับผม
ทั้งหลายจงศักดิ์สิทธิ์ประสาทให้แก่ท่าน